กราบสวัสดีทุกคนนะครับอยู่ผมคนนึงนะผม ART com นะครับผมวันนี้เกมที่มีชื่อว่า Soul Knight กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมมาสอนหาสกิลเจ้าตัว คาร์บอยสกิล3นะครับก็อย่างที่รีวิวไปนะครับ สกิลนี้เป็นสกิลต้องปลดล็อกนะครับเป็นสกิลฟรีเนาะและมีบางคนเนี่ยยังไม่รู้วิธีการปลดล็อกนะครับ ก็นะครับผมจะไปดูเลย วันหนึ่งขอรับตังค์แป๊บหนึ่ง พ่อหนุ่มเคอรี่ นะครับก็ผมเลื่อนดูแป๊บหนึ่งนะ อะไรเนี่ย อันนี้โหมดใหม่ใช่ไหม โอเคนะครับก็สกิลอยู่ตรงนี้นะครับสกิลตัวเนี้ยมันต้องใช้ เจ้าตัว ชิ้นส่วนนะครับของไอ้ตัวเนี้ย8อันนะครับถึงจะ craft มาได้นะครับก็ ผมจะมาสอนหานะครับก็อันดับแรกไปที่นี่ก่อนไปหนึ่ง ผมขอไปเดินดูบอสไปหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอดูเดินนะอันนี้เขาแจกได้ป่ะ ทำไมขึ้นเตือนอะไรอ่ะ เราก็ไม่มีอะไรนี่ เอาไป นะครับผมเดี๋ยวผมเลื่อนหาดูบอสให้ไปนะ รีบโอเค นี่ครับก็ มันก็จะไอตัวไอนั่นนะครับไอตัวที่ชิ้นส่วนของสกิลของตัวคาร์บอยนะครับสกิลที่3นะครับจะ drop จากตัวนี้นะครับก็ตัวนี้ครับจะ drop จากบอสตัวนี้นะครับเป็นด่านเลยเป็นบอสด่านพิเศษนะครับผม ก็วิธีการหาแบบเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ ไม่ใช่อีกแบบหนึ่งดิหมายถึงการหาเร็วๆนะครับก็สกิลเนี่ยคือ ไม่ใช่คือบอสตัวเนี้ย ค่อนข้างที่จะ หาเจอยากไหมก็ยากพอควรนะครับพอกับ บอสด้วงนะ โอเคไปหนึ่ง พอกับบอสด้วงนะครับ ก็วิธีการหาก็ ไปหนึ่งผมเนี่ยให้คุณเนี่ยทำการ เดินเข้าไปประตูเลยครับเดินเล่นด่านเนี่ยแล้วให้มันเป็นด่านของ ด่านไอหิมะนะครับถ้าไม่ด่านหิมะคือกดออกเลยเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ย ก็คือ ไม่มีโอกาสเจอครับไม่มีโอกาสเจอคุณก็กดออกเลยครับเพราะว่าไม่มีโอกาสเจอแน่นอนครับ100%ก็กดเข้าไปใหม่นะครับ โอเคหนึ่ง ปึ๊บเขาเกมใหม่กันโอเคกดถูกต้องไปเลยนะครับ โอเคอันนี้ไม่ใช่ละ <laughs> โอเคไหน ทำไมด่านหิมะเจอยากจัง โอเคครับให้คุณกดเล่นไปเนี่ยจนกว่าเจอด่านหิมะนะครับก็กดออกเข้ามากดออกเข้ามาเรื่อยนะครับจนกว่าเจอด่านหิมะเนาะอันนี้คือเดี๋ยวมันช้านะครับ ก็ถ้าคุณเจอเนี่ย ให้คุณทำการฆ่าบอสของด่านน้ำแข็งให้เสร็จนะครับพอเขาเสร็จเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะได้ไปนะครับ มันจะมีกรงขังหล่นลงมานะ ก็มีโอกาสที่จะคุณจะได้ไปนะครับ ได้จะไปเล่นด่านพิเศษเนาะ แล้วก็เมื่อเราเล่นเสร็จแล้วก็เล่น turn จนครบประมาณนะครับ5ครั้ง และด่าน2เนี่ยคุณก็มันตีบอสด้วยครับตีบอสที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะที่มันจะ drop ไอชิ้นส่วน skill นะครับตัวนี้ครับ ก็จะมีการโอกาส drop ด้วยนะมันไม่ใช่แบบ drop 100% นะครับมันจะมีโอกาส drop นะครับลุ้น drop นะครับก็ ค่อนข้างที่จะนานนะตอนผมหาเนี่ยคือ ต้องขยันจริงนะครับผมก็ใช้ในการใช้ตอนนั้นคือ Lucky Cat นะครับ โอเค Lucky Cat จะมีชิ้นส่วนขายอยู่นะตอนนั้นใช้ปลาประมาณ3อันหรือเปล่า3อันแรกชิ้นส่วนประมาณ2อันหรือ3อันนี่แหละจำได้ตอนนั้นคือแบบได้มาก็ซื้อรีบซื้อเลยครับก็ แล้วก็ไปเล่นธรรมดาอีก1ครั้งก็ drop ก็ได้มานะครับแล้วก็มารีวิวให้อย่างที่เห็นนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับคลิปหน้าไปเจอกันใหม่เนาะแล้วก็ใครอยากทราบข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคอมเมนต์เนาะ โอเคนะครับ